สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมผมอยากจะชี้แจงกับท่านผู้ชมว่าที่ดินจังหวัดอุทัยธานีนะครับมีน้ำท่วมก็จริงนะครับแต่เป็นน้ำที่อยู่สำหรับแปลงที่ดินนะครับที่อยู่ใต้กรมชลประทานหรือว่าใต้เขื่อนนะครับก็ในปีนี้นะครับมีน้ำฝนมากนะครับทำให้กรมชลประทานเนี่ยต้องปล่อยน้ำเป็นจำนวนมากนะครับก็จะมีพื้นที่บางส่วนนะครับที่ถูกน้ำท่วมขังนะครับแต่ก็เป็นน้ำที่มีลักษณะมาแล้วก็ไปนะครับไม่ได้ท่วมขังเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งในตัวจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยไม่ได้ท่วมนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมในเรื่องของวันนี้ดีกว่าครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่มนะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินโฉนดคุดแดงเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ สามงาน หกสิบเอ็ด ตารางวาครับบอกขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับตัวแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมน้ำประปาไฟฟ้านะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างตลอดหน้าแปลงที่ดินนอกจากที่ดินนะครับจะติดถนนลาดยางแล้วเรายังได้กลุ่มต้นไม้ทางด้านในครับ นะครับทางด้านในเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่ไม้เต็งไม้ลังนะครับแล้วก็รวมไปถึงต้นประดู่นะครับมากมายหลายต้นนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบถึงห้าสิบ ต้น สำหรับแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมจะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ หกสิบ เมตร ลักษณะของดินครับก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับวัดค่า พี เอช ในดินนะครับได้ หกจุดห้า นะครับดินถือว่าดีนะครับแล้วก็บริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออกเป็นถนนลาดยางเส้น สี่ศูนย์สองสอง อันนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับที่จะเป็นถนนลาดยางเนี่ยจะไปเส้นจะไปอำเภอตะลุกดูไปหนองฉางได้นะครับทางด้านนี้บริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับก็ตลอดแนวความยาวเนี่ยที่ติดถนนลาดยางนะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างเนี่ยสองร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็จะมีสระบริเวณของหน้าแปลงที่ดินให้หนึ่งลูกครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศใต้นะครับท่านผู้ชมบริเวณของทิศใต้ตลอดแนวความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร แล้วผมก็จะยึดทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะเป็นบริเวณของท้ายแปลงที่ดินนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบเมตรนะครับ เท่าๆกันครับข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยแต่คือพอดีว่าถ้าเป็นไปตามภาพมุมสูงนะคือมีที่แปลงอื่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ ข้ามฝั่งมาอยู่ของเรานะครับทำให้ที่ดินของเราเนี่ยติดทางสาธารณะหรือถนนลาดยางเนี่ยสองร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ทางด้านของทิศเหนือนะครับท่านผู้ชมก็จะมีทางสาธารณะนะครับแต่เป็นลูกรังบดอัดนะครับเนี่ยตรงนี้เหมือน เป็นอีกหนึ่งทางนะครับตลอดความกว้างเนี่ยเท่าที่รถผมจอดเนี่ยนะครับนะครับตรงที่ผมรถผมจอดเนี่ยแล้วก็จะมาพร้อมเหมืองน้ำนะครับมาพร้อมเหมืองน้ำนะครับ ลูกรังบดอัดตรงนี้นะครับมีความกว้างในโดยประมาณนะครับท่านผู้ชม สี่ถึงห้า เมตรรถเลี่ยงกันได้นะครับถือว่าเลี่ยงกันได้แล้วก็มาทางด้านในครับมีบ้านคนนะครับแล้วก็มีบ้านคนอยู่อาศัย บริเวณของแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมจะห่างจากเขาปัทวีซึ่งตรงนั้นจะรวมไปถึง ตลาดร้านค้าแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ห้ากิโลเมตรครับ ห่างจากอบต.หนองกระทุ่มสองกิโลครับแล้วก็ห่างจากอำเภอทับทันซึ่งตรงนั้นก็จะรวมไปถึงโรงพยาบาลสถานีตำรวจนะครับร้านค้าเซเว่นซีเจนะครับสิบแปดกิโลครับ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่สามสิบแปดกิโลห่างจากกรุงเทพสองร้อยสามสิบกิโลครับบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเนี่ยเหมือน สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะครับแต่ของเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่า หน้าของเราเนี่ยที่ติดถนนลาดยางจริงๆเนี่ยสองร้อยห้าสิบเมตรนี่ก็พอแล้วนะถือว่าเยอะเลยนะครับเยอะเลยล่ะแล้วทางด้านในนะครับก็จะเป็นทางด้านของต้นไม้ เดี๋ยวตามผมมาครับท่านผู้ชม สำหรับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมเดินมาบนทางสาธารณะที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับ เราเดินเข้ามาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของระบบน้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับนาเนี่ยเพิ่งเกี่ยวไปนะครับบริเวณของแปลงที่ดินนะครับสามารถทำนาได้ถึงปีละนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับเราก็ต้องให้ข้อมูลอันเป็นจริงทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้อย่างปีนี้ฝนดีน้ำดีนะครับก็สามารถทำได้สองครั้งนะครับ สำหรับสวนป่าตรงนี้นะครับลักษณะเนี่ยก็เป็นพื้นที่ดอนนะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ไม่น่าจะต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นนะครับก็จะมีต้นต้นเต็งต้นลังนะครับรวมไปถึงต้นประดู่แล้วก็ต้นตะโกดำนะครับ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมทางด้านหลังนะก็จะมีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับซึ่งจะเข้ามาจากทางด้านของทิศเหนือที่เป็นทางสาธารณะเข้ามานะครับก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับก็เนี่ยครับมีบ้านคนอยู่อาศัยไม่เปี่ยวเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ในเรื่องของต้นไม้นะครับก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับที่แบบใหญ่เลยเนี่ยก็หลายสิบต้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมนะครับซึ่งชื่อนุกูลนะครับ พวกเรานี่แต่งตัวทำงานกันนี่ต้องบอกว่าเป็นในหน้าขาสั้นนะครับ เป็นในหน้าขาสั้นนะฮะเดี๋ยวให้นุกูลนะครับไปยืนนะครับตรงต้นไม้นะครับแล้วก็ทำท่าทำทางกอดกอดหน่อยสินะกอดยิ้ม ยิ้มนะครับเป็นคนอารมณ์ดีนะครับท่านผู้ชมเอาอย่างต้นนี้นะครับ อย่างต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นใหญ่นะครับบริเวณของแปลงที่ดินนะครับมีต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับประมาณประมาณ ห้าถึงสิบ ต้นนะครับที่เหลือก็จะ drop ลงมานะครับก็ไล่เรียงกันไป เวลาสำหรับท่านผู้ชมนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็คงจะเหมาะกับท่านผู้ชมที่กำลังต้องการที่ดินสักแปลงในเรื่องของถนนหนทางที่ดีนะครับหรือว่าจะทำโคกหนองนานะครับเพราะว่าผมดูจากภาพมุมสูงนะครับว่าเหนือลึกจากแปลงของเราเข้าไปเนี่ยมีคนมาทำสวนเกษตรทำโคกหนองนานะครับ แปลงที่ดินนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าซื้อแล้วได้ทั้งถนนลาดยางนะครับแล้วก็พื้นที่เนี่ยนะครับไม่ต่ำจากถนนมากนะครับในเรื่องของพื้นที่นะครับพื้นที่เป็นพื้นที่เสมอนะครับไม่ได้เป็นเนินหลังเต่าหรือแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะที่จะทำการเกษตรทำสวนเกษตรหรือว่าจะทำ ลักษณะแบบนี้นะครับก็คงจะให้เขาเช่านะครับก็สามารถทำได้นะครับปลูกไม้ยืนต้นนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับตอนนี้เขาก็นิยมแล้วก็หันมาปลูกกันเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดสำหรับท่านผู้ชมสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างแล้วท่านผู้ชมนะครับที่กำลังยังไม่ได้กดติดตามนะครับถ้ายังไงช่วยหน่อยครับช่วยกดติดตามให้ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ยอดติดตามกำลังจะขึ้นถึง สองหมื่น แล้วนะครับขาดอีกแค่ สองถึงสามร้อย คนเท่านั้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่เรานำเสนอกันนะครับผมคิดว่าเป็นที่ดินที่คุ้มค่านะครับคุ้มราคาในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทติดถนนลาดยางมีกลุ่มต้นไม้นะครับแล้วก็มาพร้อมน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตแหล่งชุมชนถือว่าครบครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ